เวลาคุณไปเที่ยวที่ไหน ถ่ายรูปที่ไหน คุณอยากหยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ แต่ภาพที่ได้ไม่สวย เพราะคุณพลาดทำในสิ่งนี้ ติดตามลั่นชัตเตอร์ใน อี พี นี้ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆ แฟนเพจลั่นชัตเตอร์ และก็ YouTube ลั่นชัตเตอร์ วันนี้ผมจะมาสอนถ่ายภาพ แต่เป็นการถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าถ่ายไม่สวย ถ่ายอย่างไรก็ไม่สวย ไปนอนโรงแรมนอนรีสอร์ทไปสถานที่ต่างๆ ก็ยังถ่ายไม่สวย ผมมีองค์ประกอบในการถ่ายภาพให้สวยด้วย ห้า เทคนิคองค์ประกอบในการถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือ แต่ที่นี่ผมอยู่ที่ชาโตเดอเขาใหญ่ สถานที่ยิ่งใหญ่อลังการโอบล้อมด้วยขุนเขาธรรมชาติที่งดงามของเขาใหญ่ วันนี้เราจะหามุมในการถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือกันครับ ติดตามกันครับถ่ายภาพสวยด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะครับ สิ่งแรกก่อนนะครับ องค์ประกอบแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับทำไปพร้อมกันในที่นี้เลยนะครับ นั่นคือการสร้างเส้นจุดตัดเก้าช่อง ในมือถือทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีเส้นกริดหรือเส้นจุดตัดเนี่ยแบ่งพื้นที่ให้เราได้เลยนะครับ สามารถเปิดเอามาใช้ได้เลย ข้อดีของการใช้เส้นจุดตัดหรือเส้นกริดต่างๆนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะกำหนดภาพไม่ให้เอียงได้ เราจะได้มีเกณฑ์ในการวัดระยะนะครับ บางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่าถ่ายออกมาแล้วเฮ้ยภาพเอียง แต่ถ้าเรามีเส้นกริดหรือเส้นจุดตัด ก็สามารถช่วยกะเกณฑ์ตรงนี้ได้ ต่อมาครับสำคัญที่สุดเลยครับ ตรงจุดตัดเก้าช่องนี้เองนะครับ เส้นต่างๆเหล่านี้นะครับ สามารถช่วยจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพที่ได้ดีมากๆทีเดียวครับ ผมกำลังหมายถึงการนำตัวแบบนะครับ ให้อยู่ในสัดส่วนของเส้นจุดตัด หรือการที่เรามองไปด้านหลังนี้นะครับ เราเห็นนะครับว่าระหว่างส่วนน้ำตัว อ็อบเจกต์ ที่เป็นอาคารนะครับ แล้วก็ท้องฟ้า เอ๊ะ เราจะวางองค์ประกอบอย่างไรนะครับ หลักการง่ายๆเลยครับ เหมือนกล้องถ่ายรูปเลยครับ คือการแบ่งสัดส่วนนะครับ แบ่งพื้นที่อะไรที่สำคัญ ที่สุดให้สองส่วน อะไรที่สำคัญรองลงมาให้หนึ่งส่วน นั่นคือการแบ่งสามส่วน แต่ถ้าตัดขวางอีกสองเส้นก็จะกลายเป็นเส้นจุดตัด นะครับ มันจะทำให้เราสามารถถ่ายได้อิสระทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน อย่างตรงนี้ผมกำลังมองครับว่า ผมอยากให้ ท้องน้ำสักหนึ่งส่วนอ่าเพราะมีเงาเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวอาคารที่เป็น อาคารโรงแรมนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์แบบยุโรปนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าวันนี้ใสมากครับ ผมก็เลยให้อาคารภูเขาและท้องฟ้าเป็นสองส่วนด้วยกัน เดี๋ยวผมจะลองจัดองค์ประกอบดูครับ ทีนี้ผมจะลองเอา ตัวตัวนางแบบนะครับ เข้าไปเป็นองค์ประกอบใน landscape นั้นนะครับ นางแบบจะอยู่ตรงไหนดี เพื่อที่จะไม่ให้บังที่ฉากหลังที่เป็นอาคารที่เป็นแบบสไตล์ยุโรปนะครับ ผมก็เลยวางคนละฝั่ง แต่การวางคนละฝั่งนั้น ให้วางอยู่ในตำแหน่ง ระหว่างจุดตัดกับจุดตัด ผมให้นางแบบอยู่ในจุดตัดทางด้านซ้ายมือผม แล้วก็ตัวอาคารอยู่ตรงจุดตัด ทางด้านขวามือผม อยู่จุดจุดตัดตรงด้านบนนะครับ คือแนวบนนะครับ ผมจะลองวางดูครับ ผมก็อันนี้ผมวางนางแบบไว้ที่จุดตัดทางด้านด้านซ้ายมือผมนะ แล้วก็ตัวอาคารก็จะอยู่ทางด้าน ด้านขวามือนะครับ มันจะไม่ทับกันนะครับ แล้วมันก็จะเกิด การ balance กันพอดี นางแบบก็จะ pose ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า งดงามมาก คือในตามรีสอร์ทนะครับ หรือโรงแรมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะจัดใน ส่วนที่เป็น open นะครับ ส่วนด้านนอกเนี่ยค่อนข้างจะมี landscape ที่สวย มีการจัดสวนที่ดีนะครับ ตรงนี้ใช้หลักการ ในการใช้เส้นจุดตัดเข้ามาใช้ และเส้นจุดตัดนั้นจะไปอยู่ในทุกองค์ประกอบของภาพได้ทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป องค์ประกอบอื่นกันบ้างครับ โอเคครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องของการใช้เส้นจุดตัดเก้าช่อง เพื่อนำมาจัดองค์ประกอบภาพ ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบที่สองที่เราสามารถใช้ได้บ่อยมากๆนะครับ นั่นคือการใช้ฉากหน้า ฉากหน้าผมหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่มิติด้านล่างนะครับ อาจจะเป็นพุ่มไม้นะครับ ด้านบนอาจจะเป็นเส้นกรอบของประตู เหล่านี้สามารถมาสร้างกรอบได้ทั้งสิ้น การมีฉากหน้าจะช่วยทำให้ การบีบสายตา ผู้ชมภาพเนี่ยดึงเข้าไปที่ตัวแบบได้อย่างง่ายดายและสร้างความน่าสนใจได้มาก และก็ที่สำคัญช่วยสร้างมิติให้กับภาพได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกรอบนะครับ ผมจะลองถ่ายด้วยกรอบของ บาน ประตูนะครับ บานประตูนะครับ ลักษณะของบานประตูตรงนี้ก็จะดูคลาสสิกนิดหนึ่งนะครับ เป็นสีค่อนข้างจะวินเทจ จะให้นางแบบนั่งโพสท่าอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ วางองค์ประกอบ อย่าลืมนะครับ ใช้จุดตัดเส้นจุดตัดเก้าช่องเข้ามาช่วยด้วยนะครับ จะช่วยได้ตั้งแต่ทำให้ภาพไม่เอียง สอง การวางตำแหน่งของนางแบบก็จะดูลงตัวได้ทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ เรามาถึงองค์ประกอบที่เราจะได้ใช้บ่อยมากๆนะครับ ในการถ่ายภาพด้วย กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ นั่นคือองค์ประกอบการใช้เส้นนำสายตาเข้ามาช่วยในการสร้างความน่าสนใจให้กับภาพถ่ายของเรา แล้วก็ประทับใจให้กับนางแบบได้ด้วยนะครับ ถ้านางแบบเราเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็สร้างความประทับใจได้อย่างแน่นอน ทีนี้เส้นนำสายตาคืออะไรนะครับ เส้นนำสายตาเนี่ยเรานึกถึงอะไรบ้าง เส้นถนนนะครับ หรือตรงเนี้ยเป็นแนวสะพานก็เป็นเส้นนำสายตาได้ดีทีเดียวครับ เส้นจะช่วยทำให้เราสายตาเราพุ่งไปยังตัว Object หรือ Subject ที่เป็นนางแบบค่อนข้างชัดเจนมาก และให้มิติของภาพที่ดีมากๆทีเดียวครับ ทีนี้ยิ่งถ้าฉากหลังบ่งบอกถึงสถานที่ได้ดีแล้ว ยิ่งทำให้ภาพนั้น น่าประทับใจได้มากขึ้นอีกครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายโดยที่ผมจะอยู่เยื้องกับตัวนางแบบนะครับ นางแบบจะอยู่ฝั่งนู้น ผมจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วกำหนดเส้นนะครับ ที่เชื่อมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูครับ ผมจะลองถ่ายเป็นแนวตั้งดูก่อนนะครับ เผื่อใครจะไปสนใจลงใน TikTok อะไรแนวตั้งก็จะตอบโจทย์มากนะครับปึ๊บนะ ลองดูมุมนะครับ จะย่อลงหน่อย ยิ่งย่อยิ่งได้เส้นพุ่งนะครับ จะรู้สึกว่าลึกมากนะครับ และถ้าบวกกับช่วงเลนส์ที่เป็น ultra wide นิดหนึ่งก็ยิ่งดีนะครับ อ่า ผมลองเปลี่ยนเป็นเลนส์ ultra wide แล้วขยับเข้าไปนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สำคัญอย่าลืมที่จุดตัดด้วยนะครับ วางองค์ประกอบแบบไว้ที่จุดตัดด้านใดด้านหนึ่ง ปึ๊บโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ ครับสำหรับการใช้เส้นนำสายตาตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับในอาคารนะครับที่มี บันไดสวยๆมีราวสะพานที่ดูน่าสนใจเราก็สามารถที่จะ ใช้ตรงราวบันไดนะครับเป็นเส้นนำสายตาได้ซึ่งที่นี่ก็มีราวบันไดที่ค่อนข้างสวยคลาสสิกทีเดียวครับทีนี้ผมจะวางองค์ประกอบโดยการที่จะให้ตรงเส้นโค้งของราวบันไดตรงนี้นะครับพุ่งไปหาที่นางแบบนะครับก็จะได้จุดนำสายตาประกอบกับตัวที่เป็นบันไดทางขึ้นลงนะครับก็จะเป็นเส้นที่เฉียงเฉียงเฉียงขึ้นกับเฉียงลงก็สวยงามเหมือนกันตรงนี้นี่เองครับคือเส้นนำสายตาเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูครับ องค์ประกอบต่อมาครับ แสงเงา แสงเงาผมนึกถึงตอนเช้าหรือตอนเย็นมันจะให้แสงเงาที่ดู คอนทราสต์ที่ไม่จัดมากนะครับในช่วงระหว่างที่เป็นไฮไลท์กับ shadow จะค่อนข้างไม่โดดจากกันแสงเงาเราเจอได้ตามไหนบ้างตามพื้นนะครับพื้นทางที่มันทอดลงนะครับอาจจะถูกกรองด้วยต้นไม้และเกิดเป็นเงา ที่ต่างๆกันตรงนี้การได้แสงเงาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาบางครั้ง ฉากหลังอาจจะแบนพื้นอาจจะดูไม่สวยแต่ถ้าถูกเติมไปด้วยแสงเงาภาพจะดีขึ้นมากทีเดียวผมอยากให้ทุกคนค้นหาแสงเงาให้เจอครับเวลาเราถ่ายด้วยแสงเงาภาพจะออกมาดีมากแต่ข้อสำคัญอย่าถ่ายช่วงแดดแรงๆควรเลือกช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเข้าไว้ครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายตรงนี้ให้ดูครับตรงนี้จะง่ายมากเลยนะครับตอนนี้จะอยู่ตรงที่ลานด้านหน้าของร้านกาแฟนะครับก็จะมีซุ้มนั่งเป็นซุ้มต้นไม้นะครับแสงตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับแสงก็จะทอดลงมานะครับสังเกตว่าตามพื้นเนี่ย ก็จะมีเงา ปะปายนะครับเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีจุดสว่างแต่เป็นการสว่างที่ไม่โดดจากกันมากแสงจะค่อนข้างอุ่นด้วยซ้ำไป ผมจะวางองค์ประกอบนะครับลองดูนะครับ มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของแสงเงา ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเงาสะท้อนต่างกันนะครับ แสงเงาคือแสงเงาที่มันทอด highlight shadow แต่อันนี้คือเงาสะท้อนที่เสมือนภาพเสมือนกันนะครับ สะท้อนอะไรได้บ้างอ่าเช่น เงาในน้ำเงาบนพื้นขัดมันพื้นกระจก ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเงาสะท้อนที่เกิดเป็นรูปร่างเสมือนกับวัตถุจริง ตรงนี้เราจะเห็นนะครับ ตอนนี้อาคารที่เป็นตึกด้านหลังนะอาคารโรงแรมนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีพื้นน้ำแล้วมันถูกสะท้อนลงบนน้ำนะครับ ถ้าผมเล็งกล้องเข้าไปนะครับ เล็งกล้องถ่ายเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมก็จะได้เงา แต่นี้มันจะชัดหรือไม่ชัดเนี่ย อยู่ที่ว่าตัวที่เป็นพื้นเนี่ยมันนิ่งหรือไม่นิ่ง ตอนนี้อาจจะมีการลมพัดนิดหนึ่ง น้ำก็ไม่นิ่ง แต่ว่าก็ได้เป็น art art ดีครับ เป็นเงาที่ดู art ดีนะครับ ประมาณนี้ผมเล็งปุ๊บนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาคนเติมเข้าไป แบบหลักเติมเข้าไป จะได้เป็นแบบไหน ขอเชิญอาจารย์แจ็คครับอ่าลงไปนิดนึงครับอ่าอ่าประมาณนี้ก็ได้ครับอ่านะครับ แล้วผมลองเล็งดูนะครับ โอ้เด็ดมากครับ สิ่งที่ผมได้คือนะครับ มันทำให้เรื่องราวของภาพเนี่ยมันน่าสนใจมากทีเดียวครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงาสะท้อนที่ฉากหลังนะครับ ตัวอาคารกับตัวท้องน้ำเนี่ย มันช่วยสร้างความแปลกตา เวลาแบบเข้าไปโพสท่าเนี่ย มันเติมเต็มจริงๆครับ มันเสริมกันนะครับ แล้วก็ได้ภาพที่ดี หรือบางท่านกำลังคิดว่าเวลาถ้าเอานางแบบไปยืนอยู่ตรงชายน้ำนะครับ แล้วสะท้อนตัวนางแบบลงในน้ำมันก็ดีอีกแบบหนึ่งครับ แต่อันนี้ผมได้มุมลักษณะนี้ถือว่าว้าวแล้วครับ ผมเชื่อว่าใครได้เงาแบบนี้นะครับโอ้สร้างความประทับใจให้กับนางแบบอย่างมากนะครับ ถ่ายให้ใครใครก็ชื่นชอบครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวชมภาพกันครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพ ห้า เทคนิคด้วยกันในการถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนครับ ลองเอาไปฝึกใช้กันดูครับ ทบทวนอีกทีครับ มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากการวางองค์ประกอบด้วยจุดตัดเก้าช่อง ข้อดีมันคือสามารถช่วยในการปรับภาพไม่ให้เอียงนะครับ และอันที่สองคือวางตำแหน่ง Object หรือ Subject ได้ลงตัวทีเดียวครับ อันที่สองนะครับ เส้นนำสายตา การวางเส้นนำสายตาอย่างไรนะครับทำให้ภาพได้มิติภาพ แล้วก็ต่อมาครับ การใช้ฉากหน้าลงตัวทีเดียวครับ กับการใช้ฉากหน้า และบางครั้งทำให้ภาพดูว้าวขึ้นมากเช่นกันครับ แล้วก็เรื่องของการใช้แสงเงา อันนี้สำคัญครับ ควรเลือกช่วงเวลาเช้าหรือเย็นครับ ไม่ให้เกิดคอนทราสต์แสงมากครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เงาสะท้อนครับ ได้เงาสะท้อนที่สวยงาม สร้างความแปลกตา แปลกหูแปลกตาให้กับภาพถ่ายครับ หลักการง่ายๆทีเดียวครับสำหรับพกกล้องมือถือ โทรศัพท์มือถือไปถ่ายที่ไหนก็ได้ครับ และที่ผมยืนตรงนี้ครับ ชาโตเดอเขาใหญ่ครับ สถานที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่งดงามขุนเขาแห่งเขาใหญ่ครับ ใครๆก็รู้อยู่แล้วครับว่าเกียรติศัพท์ของเขาใหญ่นั้น โดดเด่นเรื่องธรรมชาติจริงๆครับ แวะมาพักกันครับ สถานที่นี้เปิดรับเปิดกว้าง แล้วก็มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปมากมายครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณนางแบบของเราครับ ขอเชิญครับ อาจารย์แจ็คลั่นพาเที่ยวนั่นเองครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ
โอ้สนุกมากเลยค่ะอาจารย์จืดที่นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ
โอ้ ติดตามใน อี พี หน้าจะเป็นอะไรของลั่นชัตเตอร์ หรือแม้แต่ลั่นพาเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ต้องล่ำลาไปก่อนครับ เที่ยวเรียนถ่ายภาพลั่นชัตเตอร์ครับผมเอสุดยอดมากครับ
เย้